โดนล้างสมองครอบครัวเพิ่งพบร่างผู้หมวดเขมรประจำฐานเขาพระวิหารแม่ด่าทหารไทยรบกันทำลูกเสียชีวิตแต่ไม่โทษรัฐบาลตัวเองค่ะ แม้ว่าจะผ่านสถานการณ์สู้รบที่เขมรเปิดฉากยิงไทยมานานกว่าสี่เดือนแล้วแต่หลายครอบครัวในกัมพูชานะคะก็ยังคงไม่ได้เจอร่างของลูกๆหลานๆที่ไปรบแนวหน้าอีกจำนวนมากเนื่องด้วยรัฐบาลเนี่ยไม่ใส่ใจจะมาร่วมเก็บร่างไปทำพิธีด้วยซ้ำหากไม่ใช่นายพลยศใหญ่ก็ปล่อยให้ถูกทิ้งไว้กลางป่าค่ะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็มีครอบครัวของทหารเขมรยศร้อยโทรายหนึ่งนะคะเพิ่งได้ทำพิธีจัดงานขาวดำให้กับลูกชายหลังพบร่างของเขาที่แนวหน้าและกว่าจะลำเลียงมายังบ้านเกิดก็มีความลำบากไม่น้อย และสิ่งที่น่าสงสารไปกว่านั้นก็คือครอบครัวถูกรัฐบาลเขมรป้อนข้อมูลเท็จเพราะว่าแม่ของทหารที่เสียชีวิตเนี่ยพานด่าทหารไทยว่ารบกันเลยทำลูกของเขาเสียชีวิตค่ะทั้งที่ความจริงเนี่ยกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและฝ่ายไทยเองก็สูญเสียกำลังพลเช่นกันแบบนี้ครอบครัวของทหารไทยต้องด่าทหารเขมรด้วยหรือไม่ที่เปิดฉากรบแล้วทำพวกเราเสียชีวิตค่ะ โดยสื่อคแมไทม์นะคะก็ได้นำเสนอสกู๊ปข่าวพิเศษยกย่องผู้หมวดรายนี้ว่าเขาเป็นทหารที่อุทิศตนซึ่งรับใช้กัมพูชามานานกว่าสองทศวรรษร้อยโททานสละชีวิตในการปะทะชายแดนในเดือนกรกฎาคมทิ้งมรดกของหน้าที่การเสียสละและความเศร้าโศกที่ยั่งยืนของแม่ไว้เบื้องหลัง เป็นทหารผู้กล้าหาญของกองทัพกัมพูชาเริ่มรับราชการทหารตั้งแต่อายุสิบเก้าปีปัจจุบันเสียชีวิตในวัยสามสิบเก้าปีเกิดและโตที่จังหวัดเสียมราฐในวันที่ต้องไปรบแนวหน้าแม่ของเขาเล่าว่าลูกโทรมาบอกว่าจะไปประจำที่หน่วยเขาพระวิหารและเงียบหายไปจนกระทั่งก็ได้มาพบร่างและถูกส่งกลับบ้านเกิดค่ะ แม่ของเขาเนี่ยก็ได้ร้องไห้แสดงทั้งความภาคภูมิใจและความโกรธแค้นต่อการเสียสละของเขาโดยก็มีประโยคหนึ่งที่กล่าวว่าฉันยังคงรู้สึกโกรธทหารไทยที่รวบดินแดนกัมพูชาถ้าตนเองยังแข็งแรงจะหยิบปืนขึ้นมาเองและไปที่แนวหน้าเพื่อต่อสู้แทนลูกชายเพื่อปกป้องประเทศของเราจากกองทัพไทยซึ่งจากคำพูดของแม่ทหารรายนี้ค่ะทำให้เข้าใจได้ว่ากำลังอยู่ในภาวะโศกเศร้าแต่ก็ไม่มั่นใจว่าแม่และครอบครัวของเขาจะทราบข้อเท็จจริงนี้หรือไม่ว่าจริงๆผู้นำเขมรคือต้นตอของหายนะเพราะฮุนมาเนตค่ะได้โพสต์ความพลิกลิ้นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าแสดงออกมาชัดเจนว่าไม่ต้องการสันติภาพและเขมรยังมีสิทธิ์ยิงสู้รบเพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเอง ท่านี้ค่ะไทยก็พยายามจะเจรจาและยึดกติกามาโดยตลอดหากครอบครัวทหารจะพานด่าทหารไทยก็คงไม่ถูกต้องนะคะหากจะด่าเนี่ยก็ควรหันกลับไปโทษผู้นำของตนเองที่ทำให้เกิดเรื่องบานปลายมามากมายขนาดนี้ค่ะ